แต่ละชนิดก็ได้เยอะไม่เหมือนกันนะเพื่อน มันอาจจะฟาร์มเบอร์รี่ธรรมดาได้เยอะ ไอ้พวกเบอร์รี่เหลืองฟ้าม่วงแดงอย่างเงี้ยได้เยอะ ส่วนสีดำนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เห็นปะ หนักไปทางแดง ในการฟาร์มไม้นี่บอกเลยสุดยอดเพื่อน รับน้ำหนักไม้ได้ดี แล้วก็ฟาร์มไม้ได้เยอะนะ น้องจะเน้นไปทางไม้นะเพื่อน เพราะว่าน้องชอบแทะไม้
Wow.
โอเค นี่บานเลย แทะไม่ค่อยได้นะ ในการว่ายน้ำนะเพื่อนก็ถือว่าเร็วมากเพื่อน
โอเค
เร็วเลยแหละ ใช้ได้เลย แจ๋ว ฟันน้องก็สามารถแทะสัตว์ได้นะ อันนี้ผมมาแทะหมีเวลร้อยสิบนะเพื่อน โอ้โห แรงแรงแรงเอา